รับสิทธิ์ภาพลักษณ์ของสแตนลีในการใช้งานในสื่อต่างๆ
มันมีอะไรมากกว่ากา
ยาวไปถึง 20 ปีครับซึ่งนอกจากหนังแล้วซีรีส์ของ
รรับประทานอาหาร การทำงานเพื่อ
Marvel เองก็ยังมีโอกาสใช้ภาพลักษณ์ของสแตนลีในการต่อยอดต่างๆครับ
มีสิ่งต่างๆในการบริหารและดูแลตัวเอง
โดยตัวสแตนลีจะมาโผล่ในคลิปในปี 2018 ครับ แม้หนังที่สร้างขึ้นมาหลังจากนั้นจะใส่ภาพหรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นการบ่งบอกถึงสแตนลีลงไปเอาไว้บ้างนะครับ
การกินการอยู่ที่ดี มีความอยู่ที่สวยงามมีสังคมที่สวยหร
แต่หูลังจากนี้เขาคงจะได้กลับมามีบทบาทเป็นตัวละครตัวเล็กๆอีกครั้งหนึ่งในหนังครับอาจจะด้วยเทคนิคพิเศษทางคอมพิวเตอร์
มีอารยธรรมที่ครบครันทั้ง รูปรสกลิ่นเสียง
หรืออาจจะใช้ footage ที่ทางมาเวลเก็บเอาไว้ก็เป็นไปได้
สำหรับโลกเราใบนี้
ดังนั้นเรื่องของสแตนลีในหนังมาเวลจับตารอดูได้เลยครับออกจาก
และแสงแดด ที่ส่องมายังโลกเราอยู่ตลอดเวลา
Marvel Cinematic Universe นะครับ มาที่จักรวาลสัตว์ยักษ์ Monsterverse กันบ้างครับมีข่าวต่างๆนานาออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับหนังภาคต่อของ Monsterverse ครับจนล่าสุดมีข่าวเรื่องการได้นักแสดงนำแล้วครับ
เหมือนดวงใจของมนุษย์เรา ที่ทรงคุณค่าแก่ตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่
โดยข่าวรายงานว่าหนัง Monsterverse เรื่องใหม่นะครับได้นักแสดงนำหญิงอย่างแดนสตีเวนมารับบทนำในภาคมนุษย์ครับโดยหนังจะมีอดัมแวนการ์ดผู้กำกับ
หากเมื่อเรา หมดสิ้นความเป็นเราไปจากโลกแล้ว เราจะไปทำอะไร
Godzilla vs Kong มารับหน้าที่เดินต่อด้วยครับซึ่งทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วในหนังเรื่อง
เรื่องที่เราต้องคิด
The Cave ครับ
มิติธรรมชาติมีหลากหลาย
สำหรับหนังเรื่องต่อไปของจักรวาลสัตว์ยักษ์ Monsterverse นะครับมีข่าวลือว่าน่าจะเป็น Godzilla vs Kong ภาค
แต่ความเป็นจริงสูงสุด ของ ชีวิตคือการมีชีวิตอยู่บนโลก
2 ครับ ซึ่งตัวหนังจะเป็นยกที่
ได้สัมผัสโลก
2 ของการต่อสู้กันของตัวละครระดับตำนานทั้ง
แสงแดดสายลม
3 ตัวละครนี้ครับแต่ผมว่าแฟนๆ
ท้องฟ้า
Monsterverse คงรู้ทันแล้วแหละครับว่าแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะเป็นยก
ผืนดินผืนหญ้า และพืชพันธุ์ต่างๆ
2 ของ Godzilla กับ Kong
และการบริโภคที่สนุกสนานคลึกครื้น
อย่างไรก็ตามมันต้องมีมือที่ 3 มาเป็นตัวแปรอย่างแน่นอนครับ
เสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงาม
และนี่แหละครับเรื่องราวข่าวคราวล่าสุดนะครับจากแวดวงภาพยนตร์ครับที่ผมจีนวิวไฟเดอร์หยิบมานำเสนอในรายการ Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้ครับ
ผิวพรรณผุดผ่อง ความรัก ความสดชื่น และสัมผัสที่ดีที่โลกมีให้เราและเรามีต่อโลก
ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารในวงการภาพยนตร์แบบนี้ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง
ต่อโลกเราเอง
YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับรับรองไม่มีผิดหวังครับ
มีอะไรมากไปกว่านี้สำหรับวิวัฒนาการ
วันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับอารยธรรม
สวัสดีครับ
สำหรับการต่อสู้ของ สรรพสิ่งต่างๆบนพื้นโลก มนุษย์เรา สามารถ แสดงความมีคุณค่าแก่ พรภาคเหล่านี้ เพื่อเราและสำหรับเรา และเราเองที่รับรู้ ความทุกข์ไม่เคยจีรัง ความทุกข์ได้เห็นที่ได้สัมผัส
แน่นอนว่าสุดท้ายทุกอย่างจะนำมาสู่สงครามครั้งใหม่ที่คราวนี้เป็นการต่อสู้กันบนสมรภูมิกลางทะเลครับ
ความเศร้า ที่โลกเรายังไม่พร้อมสำหรับ พัฒนาซึ่งกันและกัน ทั้งๆมี มากมาย แสดงให้เห็น วิวัฒนาการในสังคมที่เจริญรุดหน้าในปัจจุบัน แต่หลายๆชีวิตก็ยังเป็นพันธะเป็นภาระ
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ
หลากมิติ
Major Trailer Talk นะค ดำเนินรายการโดยผมทีมวิวไฟเดอร์ครับรายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจในแต่ละสัปดาห์นะครับเรามาถอดรหัสดูกันว่าในตัวอย่างนั้นๆมันมีรายละเอียดตรงไหนน่าสนใจน่าพูดถึงก่อนที่จะไปดูหนังเต็มๆกันบ้างนะครับและวันนี้เรามาพร้อมกับหนังที่นับว่าเรารอคอยมานานมากๆครับกับภาพยนตร์ภาคต่อของหนังเรื่องอวตารนั่นเองครับ
แม้แต่การดิ้นรนและวิธีการดิ้นรน ทั้งๆที่บรรทัดฐานสังคมก็สูง ความเป็นอยู่ที่ดี แต่ชีวีเป็นทุกข์ บางชีวิตก็ทุกข์ บางชีวิตก็สุข มีอะไรมากไปกว่าการมีชีวิตอยู่ที่ดี ในโลกสำหรับความนึกคิดของเพื่อนมนุษย์และมนุษย์ทุกคน
อวตารเข้าฉายในช่วงปลายปี 2009 นะครับรายได้เบ็ดเสร็จของการฉาย
และผู้ที่เจริญแล้วและผู้ที่ยังไม่เจริญ
2 รอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
การดิ้นรนเป็นปัญหาในการ
2,847 ล้านเหรียญสหรัฐครับซึ่งถ้าใครจำได้หนังไม่ได้เปิดตัวด้วยตัวเลขอะไรที่มากมายครับ
แสวงหาความ สุข
หนังทำเงินกับการฉายสัปดาห์แรกประมาณ
ปลดเปลื้องความทุกข์ไม่ว่ามันจะด้วยวิธีการไหน
77ล้านเหรียญสหรัฐครับ แต่กลับยืนรองติดอันดับ
ใครจะรับผิดชอบ
1 สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าคนดูมากขึ้นเรื่อยๆ
ใครทุกข์ทน
สร้างกระแสขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของโลกไปจนถึงปัจจุบันครับสำหรับอันดับหนังทำเงินเนี่ยอวตารอาจจะเคยเสียอันดับให้กับ
ไม่มีใครดูแลเรานอกจากเราดูแลกันเอง
Avengers Endgame มานะครับแต่สุดท้ายหนังก็ถูกกลับเอามาฉายใหม่ครับจนสามารถกลับขึ้นไปครองอันดับหนึ่งหนังทำเงินตลอดกาลได้อีกครั้งหนึ่งครับทำเงินขนาดนี้มันก็ต้องมีภาคต่อครับเรียกว่าอวตารภาคต่อเนี่ยยังไงซะมันก็ต้องมาแน่ๆตอนแรกหนังภาคต่อประกาศเอาไว้ว่า
โลกอธิบายได้ดีที่สุดแล้วสำหรับการมีชีวิตอยู่ และเจริญรุดหน้าสืบไป